Human Rights City มันก็คือเมืองสิทธิมนุษยชนที่เป็นเมืองที่มีสิทธิขั้นพื้นฐาน มีการอยู่ร่วมกันของกลุ่มคนต่างๆ แล้วก็อยู่กันด้วยสงบสันตินะคะ
เมืองสิทธิมนุษยชนมันดีตรงที่เราเอาหลักการแห้งๆของสิทธิมนุษยชนนะคะมาทำให้มันมีชีวิตอ่ะเพราะว่ามันไปอยู่กับชีวิตของคน เราเอาเรื่องสิทธิมนุษยชนติดไว้กับตัวของคนที่จะลงไป แล้วก็เอาเรื่องเนี้ยไปช่วยให้มันเกิดดอกออกผลในชุมชนได้จริงๆ
เราได้ไปมี เอ็ม โอ ยู นะคะร่วมกับทางม.อุบลราชธานีค่ะคณะรัฐศาสตร์นะคะพอเรามี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในการที่มีศูนย์ประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนนะคะทางท่านอาจารย์เองนะคะก็ก็คิดว่านักศึกษาก็ควรที่จะมีการเรียนรู้นอกนอกชั้นเรียนด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ
We started Human Rights City with Ubon, but we will also continue this, uh, project because we think it's a very good, uh, project, and we're very proud, uh, of this, you know, how it came about and how the learning process was, and, and that we really had tangible, uh, solutions afterwards. And we would like to see it in even more provinces.
เพราะในส่วนของ Human Rights City เองเรามุ่งเน้นที่จะส่งเสริมเรื่องการ ป้องกันและก็ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในภูมิภาค เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นกลไกในการเสริมสร้างบทบาทเยาวชนให้ให้เข้ามามีบทบาทสำคัญ
คนรุ่นใหม่เป็นอนาคตเนาะเขาจะต้องมามาแทนที่พวกป้าป้าอาอาลุงลุงทั้งหลายนี่นะคะเขาเป็นอนาคตของประเทศไทยแต่ถ้าเมื่อไหร่เขามองเห็นนะคะว่าสิทธิมนุษยชนที่จะทำให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างไงนะคะ
พี่มีความรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่เขาล้ำมาก เขาไม่ได้ต้องการความรู้ในหนังสือแบบที่เราเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าแบบแต่ก่อนนี้เราเรียนยังไงอะไรเงี้ยตอนเนี้ยคนเขาไม่ได้เรียนแบบนั้นน่ะดังนั้นถ้าความรู้มันไปขวนขวายเอาได้อะค่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะให้ได้นะคือประสบการณ์
คือที่ชุมชนลับแลเพราะว่าในข้อมูลเชิงพื้นที่เองก็มีปัญหาการละเมิดสิทธิชุมชนแล้วก็หรือบางปัญหาเองชุมชนเขาไม่ได้ตระหนักว่านั่นคือเป็นปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน เราก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะไปทำงานตรงนั้นเพื่อที่จะให้ทางชุมชนเองก็ตระหนักด้วยว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วย
เป็นชุมชนที่อยู่ในเมืองนะคะแล้วก็ ใกล้ๆกับทางรถไฟพื้นที่ก็ทับซ้อนยังมีปัญหาเรื่องเรื่องที่อยู่ที่อาศัยกันอยู่นะคะในขณะเดียวกันคนในชุมชนนั้นจะมีคนแก่ คนป่วยแล้วก็เป็นคนพิการติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การดูแลเนี่ยมันก็ยัง ไม่ได้คล้ายๆว่ายังงงๆกันอยู่ว่าน่าจะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานไหน
แล้วเพราะว่าในชุมชนเฮานี่มันเป็นชุมชนที่ว่า ชุมชนกรรมกร ชุมชนแออัด ส่วนมากสิเป็นผู้มีรายได้น้อย จั่งซี้นะคะ บัดนี้ถ้าเกิดว่าบ้านหลังใดมีมีผู้ป่วยติดเตียง มีผู้พิการ ผู้สูงอายุอยู่นำกันจั่งซี้ มันก็เป็นเป็นว่าครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อน บ่ค่อยมีไผได้เข้ามาดูแลบ่ เพิ่นมาเบิ่งจั่งซี้นะค่ะ
หลังจากที่น้องๆนักศึกษาเขาลงพื้นที่เนี่ยเขาก็นำปัญหาที่เขาพบในชุมชนในพื้นที่ของชุมชนลับแลเนี่ยค่ะเข้ามาเพื่อจะหาทางแก้ปัญหานะคะเราก็ทางมูลนิธิ FriedrichNaumann เนี่ยก็จะมีคนที่เป็น Design Thinking มาช่วยออกแบบว่าถ้าเราเจอปัญหาเหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะไปแก้ปัญหาที่เราพบเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมและให้มีนวัตกรรมได้อย่างไร
วิธีการที่ให้เขาลงไปประสบการณ์ เจอสถานการณ์จริง คุยกับคนที่เจอปัญหาจริงๆอะค่ะ มันจะกระทบเขาเอง แล้วแรงด้วย แล้วเขาก็จะมีเหมือนกับ มันจะเหมือนกับสร้างมาจากข้างในอะ เอ่อ ว่า อ๋อ พอมันสถานการณ์แบบนี้ คนกลุ่มนี้ เราจะทำยังไงดีในฐานะของนักศึกษานะ
น้องนักเรียนนักศึกษาที่ร่วมโครงการเองก็มีข้อเสนอแนะในการที่จะแก้ปัญหา ซึ่งทางกรรมการสิทธิ์เองก็พยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเยาวชนกับองค์กรอื่นๆที่อาจจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยแก้ปัญหาที่เราพบได้
เอาบทบาทหน้าที่ของคนนี้มาต่อเชื่อมโยงกับคนนี้ได้ยังไงแล้วก็ส่งต่อไปให้คนนี้อย่างไรและอันนี้เราก็ดีใจนะคะว่าเรื่องของ Human City เนี่ยมันจะตอบโจทย์ ที่มันเป็นรูปธรรมอะค่ะเพราะบางทีมันก็ไม่เห็นเป็นรูปธรรมเนาะว่าเอ๊ะเราแก้ปัญหาอะไรบ้างแต่ว่าพอเรามาทำเป็นรูปธรรมในรูปแบบของ Human City มันก็เป็นรูปธรรมนะคะว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องใดในโดยที่เราได้โมเดลออกมาในการแก้ปัญหา
ซึ่งกองสวัสดิการสังคมของทางเทศบาลเราก็เลยให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับหนึ่งเราจัดเงินเรื่องของสวัสดิการของผู้สูงอายุสองจัดในเรื่องของเงินสงเคราะห์ให้นะครับแล้วก็พยายามจะให้พี่น้องในชุมชนเรานะครับโดยเฉพาะเน้นคือชุมชนลับแลเนี่ยให้เข้ามาช่วยดูแลนะครับสำหรับพี่น้อง เจ็ดแปด รายที่ได้ทำหนังสือร้องเรียนเข้าไป
มันก็ไคกว่าเก่าอยู่ ความเป็นอยู่ของชุมชนก็รู้สึกว่าสะอาดกว่าเก่า จะมีกลุ่มลงมา มาเว้ากับไทบ้านเฮ็ดจั่งใดขยะเรามันจั่งสิเป็นระเบียบแล้วก็มีราคา โดยที่เพิ่นสิมี คนซื้อของเก่ามารับซื้อในราคาที่ว่าเทศบาลกำหนด
คือเราถามว่าทำไมถึงมีความคิดแบบนี้เขาบอกว่าก็เรียนแบบไม่เคยลงไปแบบนี้ การลงไปครึ่งวันเข้าไปนั่งในบ้านเขาได้พูดคุยได้เห็นการดำเนินชีวิต มันทำให้คิดว่ามันเกิดประสบการณ์ชุดใหม่ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียนรู้ทุกวันอะไรเงี้ย ก็ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็สิ่งที่เขานำเสนอ เพราะว่ามันเหมือนกับตอนแรกเนี่ยก็จะนำเสนอแบบหนึ่งเนาะ แบบ เราก็คาดหวังได้อะไรเงี้ย แต่พอเขาได้ได้เห็นนะคะ แล้วก็ ลองคิดใหม่ ลองคิดถึงคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็ใช้กระบวนการเข้าไปอ่ะ เห็นเลยว่าเขาลุ่มลึกขึ้น
สิ่งที่เราได้รับจากการทำโครงการ Human Rights City เองเนี่ยเราก็อยากให้ ได้มีการต่อยอดจากกิจกรรมที่เยาวชนได้เสนอมา เพราะว่าอันนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยในการสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็บทบาทเยาวชนในการแก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ฮะ
ในประเทศไทยเนี่ย มันยังไม่เคยมีอะค่ะใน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 อาเซียนเราเนี่ย เราก็อาจจะเป็นผู้นำก็ได้นะคะในเรื่องของเมืองสิทธิมนุษยชนที่ตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์ผู้คนตอบโจทย์สังคมที่มันเป็นรูปธรรมอะค่ะ
But not only in, in a Thailand context, we want to promote this idea further. We also um, now as F N F, we just established a human rights hub in Geneva. We are um, publishing, we're going to publish a paper about our concept, the Human Rights City, and how um, we can break down this um, abstract concept to something that you can feel and that you can yeah, feel in the lives of other people in your own life, and how this can be really like a global phenomenon, uh, something that you can, you know, promote not only in Thailand, all around the world, really.